ชีวิตปัจจุบันแม่ลูก ษา วรรณษา-น้องเซยเดย์ คนรักใหม่ให้ร้านทองมาช่วยดูแล ษา วรรณษาควงลูกชาย น้องเซเดย์วัย 15 ปีออกสื่อครั้งแรก เผยวิธีเลี้ยงลูกที่เป็นเด็กพิเศษเรียกว่าครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่ควงบุตรชายออกสื่อ สาก็เพิ่งมาออกเต็มๆแบบนี้ครั้งแรก เซเดย์ปีนี้ผมอายุ 15 ปีแล้ว ทำไมก่อนหน้านี้ไม่พาลูกออกสื่อเลย สา อย่างที่บอกก่อนหน้านี้มีการบำบัด การพูดคุยกับลูกตลอดเวลาได้ออกทีวีและแต่เราต้องรู้ว่าเวลาไหนเหมาะสมแล้วเขาพร้อมที่จะตอบคำถาม ทำไมถึงเรียกน้องว่าพิเศษ สา เซเดเป็นเด็กพิเศษ ตั้งแต่ขวบแรกเลยแล้ว ตอนนี้พอ 15 ปีแล้ว มีการบำบัดมาตลอด 4 ปีแรก ตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 4 ขวบค่อนข้างรุนแรงกับแม่ของเขาไม่รุนแรง เพราะว่าคนรอบตัวต้อง ปรับตัวทั้งหมดเพื่อจะมาดูแลเขาว่าเขาจะได้รับการดูแลแบบไหนบำบัดแบบไหน อีกทั้งก่อนหน้านี้ษา วรรณษาทองวิเศษควงสามีพระเอกลิเกให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ รักแล้วรวยมากๆ เพราะสาช่วยสามีทำงานหลายอย่างเต็มไปหมด เช่นจำหน่ายทอง จำหน่ายรถซุปเปอร์คาร์ที่เพชรบุรีดูแลรักกันและกันอย่างไร สาก็รักกันปกติใช้ ความเข้าใจค่ะจะบอกว่าคู่สาคือคู่ทำงานค่ะเขาเป็นสมองเราเป็นมือ เขาคิดเราทำอะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน ใช่ๆ ตอนนี้สาทำอะไรอยู่บ้าง จำหน่ายเครื่องสำอาง ร้านทองเปิดมาได้ 2 ปีแล้วค่ะแล้ว ก็ช่วยรับซื้อจำหน่ายรถแลกเปลี่ยนจำนำได้หมดเลยจำหน่ายทั้งรถปกติธรรมดาและรถซุปเปอร์คาร์จำหน่ายที่เพชรบุรีค่ะ งานในวงการบันเทิง ไม่รับแล้วทิ้งไปเลย ไม่ค่ะยังรับอยู่ ก่อนที่จะได้มาใกล้ชิดพูดคุยกันคุณต้องรู้จักข่าวมองเขายังไง ผมมองว่าชีวิตคนเราต้องผ่านเรื่องดีเรื่องร้ายผมมองว่าเป็นอดีต ไม่ได้สนใจเลย อันนี้มีคนถามผมว่าคบกับวรรษาเขามีแฟนมีลูกแล้ว นะทำไมยังมาชอบจริงๆชอบคนอื่น ก็ได้เขาเป็นแม่ไม้และมีคนทักผมครับแต่ผมมองที่ตัวเขาและความดีของเขา เพราะอย่างแรกเขาจะเหมือนผมตรงที่ขี้สงสารและใจเป็นกุศลมากๆดูจากที่เราเคยไปถ่ายละครที่เชียงใหม่ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ใจได้ไปกับเราได้แน่ๆเพราะเขามีใจ ที่คิดดีมากๆคุณอาจอายุน้อยกว่าสากี่ปีอาจ 2-3 ปีอยู่สมาคมรักเด็กเหมือนเดิมสาหนูไม่รู้ว่าเขาอายุ37หัวเราะเขาก็ไม่รู้เราอายุ40นะถ้าอายุเยอะแล้วเด็กก็ไม่ใช่ เด็กเป็นเด็กก็เจอแล้วเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็เจอแล้วแต่คราวนี้สายตาและใจเราเปิดกว้างขึ้น แต่ไม่ได้จะรวบรัดเร็วแบบนี้ไม่ได้ตัดสินใจเร็วเหมือนเมื่อก่อนก็ดูเขาเหมือนกันดูกันมาปีหนึ่งกว่า จะบอกแม่ว่าหนูโอเคแม่ถามตลอดว่าคนนี้คืออะไรก็บอกว่าดูไปก่อนเราขอดูนิดหนึ่งใจไม่ไหวนะถ้าจะรู้สึกอีกรอบก็ไม่เอาสามีลูกมีคุณแม่คุณเข้าทางคุณแม่ยังไง ผมใช้ ความเป็นผมนี่แหละเข้าไปทำความรู้จักอย่างแรกเลยผมไม่ได้มองว่าเขามีลูกติดหรือยังไงเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าวันหนึ่งผมไปเจอคนอื่น ที่ไม่ใช่เขาผมอาจมีลูกหรือไม่มีลูกก็ได้ แต่ด้วยตัวผมเองผมไม่อยากมีลูกไม่อยากมีพันธะอยากให้หมดไปเลยในชาตินี้เรามาเจอเขาเขามีลูกเรามีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักครอบครัวนี้ทั้งที่เซเดได้เจอาจแรกๆก็ไม่ได้แสดงอะไรที่รังเกียจเราแอบลุ้นไหมเซเดจะต่อต้านไหมอาจนิดหนึ่งครับก็จะถามเขาเลยช่วงแรกๆแม่ว่ายังไงบ้างเซเดจะโอเคไหมก็ถามครับอาจเขามีความน่ารักของเขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจเขาจะกล้าเล่นบางทีก่อนนอนมากอดมาหอมแก้มเราไม่เคยมองเขาเป็นคนอื่นเลยอาจเหมือนพ่อเขาเลยมองเขาเหมือนลูกเราและเราก็รักเขาอยากให้สิ่งดีๆกับเขาให้ความสุขเขา